อย่าบอกรักสองแบบนี้เด็ดขาด ถ้าไม่อยากให้ผู้ชายวิ่งหนีคุณ และนอกจากจะไม่ได้ใจเขาแล้ว เขาอาจจะเหินห่างคุณ หรือมองหน้ากันไม่ติด แบบที่หนึ่งบอกรักเร็วเกินไปบางคนอาจจะคิดในใจใช่ไหมครับว่าถ้ามีโอกาสเจอหน้านะ ฉันไปบอกรักเลย ชอบไม่ชอบ ก็ให้มันรู้กันไปเลย จะได้ไม่ต้องเก็บเอาไว้ จะได้ไม่ต้องเครียดใช่ไหมครับ แต่แท้จริงแล้วเนี่ยการทำอย่างนั้นนะครับ โดยส่วนใหญ่นะ คุณอาจจะไม่ได้ใจเขา ใช่ครับ คุณอาจจะเคยเห็นคลิปที่มีคนเอามาโพสต์ไงว่า เขาไปบอกรักแล้วเขาก็ได้เป็นแฟน แต่จะมีสักกี่คนครับที่บอกอย่างนั้นแล้วจะได้เป็นแฟน คุณไม่รู้หรอกครับว่า แท้จริงแล้วเนี่ยเขาอาจจะเขาเรียกว่าคบกัน มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน เป็นเพื่อนร่วมงาน เป็นเพื่อนชั้นเรียนนะครับ หรือว่าเป็นเพื่อนที่เคยพูดคุยกันมาก่อนแล้ว แล้วก็คุยกันมานานแล้วทำคะแนนกันมานานแล้วนะครับ ถึงวันนั้นเขามาถ่ายคลิปแล้วก็บอกรักไปแบบตรงๆ ก็อาจจะได้ใจ เพราะว่าเขาทำคะแนนมาก่อนแล้วไงครับ จึงมาสู่ข้อที่2บอกรักโดยที่ไม่รู้ว่าเขาจะรักหรือเปล่า นี่คือข้อผิดพลาดหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดคุณไปบอก โดยที่คุณไม่รู้ไงว่าเขาจะตอบรับรักคุณหรือเปล่า วิธีนะครับ คุณต้องทำคะแนนเยอะๆไปก่อน การที่เราทำคะแนนไม่ว่าจะจีบ ไม่ว่าจะ ซื้อของไปให้นะครับ ไม่ว่าจะพูดคุยในเรื่องเดียวกัน มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันไปเรื่อยๆ วันข้างหน้าครับ เมื่อใดก็ตามที่คุณทำคะแนนมากพอ นานพอ เขาอาจจะมาบอกรักคุณเองก็ได้ โดยที่คุณไม่ต้องเอ่ยปาก ขอให้ทุกคนโชคดีครับ